สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจครอบครัว ของคุณซันนี่ยูโฟนะครับเนื่องจากว่า คุณญาณวรุต สุทธิวาฒหรือว่าคุณซันนี่สมาชิกวงยูโฟ พบว่าเสียชีวิตนะครับในห้องพักคอนโดมิเนียมย่านทาวน์อินทาวน์ ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่ามาจากโรคประจำตัวนะครับ คือเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยร่วมกตัญญูตำรวจและก็ญาติของนายญาณวรุต สุทธิวาฒหรือว่าคุณซันนี่สมาชิกวงยูโฟ ได้ร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็การจัดการหลังพบศพครับ ครอบครัวคุณซันนี่แล้วก็เจ้าหน้าที่ของคอนโดเนี่ยบอกว่าช่วงหลังที่คุณซันนี่ป่วยจนช่วยเหลือตัวเองลำบากครับก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติบุคคลคอนโดเนี่ย คอยช่วยดูแล โดยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปที่ห้องพักพบว่าคุณซันนี่หมดสติครับก็เลยพยายามนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล ซึ่งขณะนำตัวลงมาจากห้องพักก็เกิดอาการช็อกครับ จนต้องร้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยกู้สัญญาณชีพแต่ว่าไม่เป็นผล สำหรับคุณซันนี่นั้นเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในยุค 80 นะครับรวมตัวเป็นวงบอยแบรนด์ มีสมาชิก 4 คนในชื่อยูโฟ โดยมีเพลงดังเช่นที่รักของคนอื่นกอดเธอไว้คำคำเดียวนะครับต้องแสดงความเสียใจด้วยครับ